ค่ะ
ค่ะฐานให้สุขภาพที่ดีค่ะ เมื่อผู้ปกครองมาเข้าฐานกับเรา ผู้ปกครองจะได้ได้รับความรู้เรื่องอะไรนะ
ได้รับความรู้เรื่องการดูแลลูกเบื้องต้นเลยค่ะอย่างแรกค่ะ แล้วก็เรื่องอะไรต่อนะคะ
แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้กับลูกๆค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเชิญผู้ปกครองมาเข้าฐานกับเรานะคะ
โรงเรียนชีวิตสอนเราอยู่ทุกวัน ให้เราได้เรียนจากความเป็นไป เหน็ดเหนื่อยก็มีสุขทุกประทับใจ หนักหนาเพียงใดต้องลองดู โรงเรียนชีวิตสอนเราทุกวิชา และดังเข้ามาให้เรียนให้รู้ ผิดถูกอย่างไรเก็บไว้เป็นเหมือนครู ที่สอนให้ฉันมีบทเรียนของตัวเอง